เกือบหนึ่งปีที่ผ่านมารถ Tesla ในไทยลดราคาไปแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันค่ะ แล้วว่ากันว่า BYD จะมียอดขายแซงหน้าไปแล้ว ว่าแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาค่ะ ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ รถ Tesla ประกาศปรับลดราคาทั่วโลกนะคะ แต่ว่าเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยมีการปรับลดราคาไปแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันค่ะ โดยในรุ่น Model ทรี Performance All Wheel Drive นะคะ ตอนนั้นเปิดตัวที่ราคาประมาณสัก สองล้านสามแสนบาท มีการปรับราคาถึง สาม ครั้งด้วยกัน นั่นก็คือในเดือนมิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม ส่วนลดทั้ง สาม ครั้งนี้นะคะ เมื่อมารวมกันลดถึง สองแสนสี่หมื่น บาทเลยละค่ะ ขณะที่รุ่น Model Y นะคะ ก็มีการปรับราคาถึง สอง รุ่นด้วยกันค่ะ โดยเป็นการปรับราคาในเดือนตุลาคมครั้งเดียว ส่วนลดตอนนั้นถึง สองแสนหกหมื่น บาทเลยละค่ะ ซี เอ็น บี ซี ระบุถึงเหตุผลในการปรับลดราคาของ Tesla ว่ามี สาม เหตุผลด้วยกันนะคะ เหตุผลแรกนั่นก็คือเรื่องของยอดขายที่ลดลงไม่เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ ส่วนเหตุผลที่สองนั่นก็คือเรื่องของกำลังซื้อโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าใหญ่ๆ อย่างจีนและสหรัฐมีการชะลอตัวลงค่ะ และเหตุผลที่สามนั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ามีการแข่งขันที่ดุเดือดมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อมูลจาก คาร์นิวไชน่า ดอท คอม ระบุว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงตอนนี้ Tesla จะครองอันดับหนึ่งผู้นำตลาดรถ อี วี แต่ว่าช่องว่างระหว่างผู้นำและผู้ตามอย่าง BYD ที่เป็นทั้งบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ อี วี และแบตเตอรี่นั้นกำลังจะลดลงเรื่อยๆค่ะ โดยช่องว่างของทั้งสองแบรนด์นี้มีความแคบลงเรื่อยๆ สังเกตจากภาพนะคะ จะพบว่าในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดขายนั้นห่างกันหลักแสนคันค่ะ แต่มาไตรมาสที่สามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดขายนั้นห่างกันแค่หลักพันคันเท่านั้นค่ะ เมื่อถนนแห่งยานยนต์ทุกสายวิ่งเข้าสู่อุตสาหกรรมรถไฟฟ้าหรือว่า อี วี มากขึ้น และก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆค่ะผลประโยชน์ก็ตกมาอยู่ที่ผู้บริโภคอย่างเราๆ เพราะว่าเราสามารถเข้าถึงสินค้าได้ในราคาที่ถูกลง และก็มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เศรษฐกิจและธุรกิจที่มีประโยชน์แบบนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิล์มและทีมงานได้นะคะ